รีโว่มีโปรเด็ดส่งท้ายเดือนแห่งความรัก
นะครับตรุษจีนไปแล้ว
จ้ะ
ต้อนรับวันวาเลนไทน์นะครับ
ตรุษจีนไปวาเลนไทน์มา
นะครับพอจบวาเลนไทน์ก็ไปสงกรานต์นะครับอันนั้นเดี๋ยวเราโปรใหม่นะ
สงกรานต์นะ สงกรานต์กับโปรสงกรานต์
จากวันนี้เราก็เอาจัดโปรวาเลนไทน์ไปก่อนนะครับวันแห่งความรักนะครับ
จ้ะ วันแห่งความรัก
อะไรบนเหรอ
ฉันมีให้เธอทุก้วัน
โอ ยนะไม่ต้องบอกก็รู้รักอยู่แล้วเนี่ย
เนี่ย
สวัสดีครับจ่าเข้มรถซิ่งจ้า
เขิน สวัสดีค่ะนัสึโมโนกาตาริจ้า
นะครับต้อนรับนะฮะวันวาเลนไทน์14 กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์
มาพอกับจ่าเข้มกับนัสึโมโนกาตาริโมโนกาตาริที่แปลว่าตำนาน
จ้ะ
นัดในตำนาน
ตำนานถ้าตำแป๊บเดียวได้ไหม
ไม่ได้เดี๋ยวมันไม่ละเดี๋ยวมันไม่ละเอียด
<laughs> มุกอะไรวะเนี่ยมาพี่น้องจ๋า
จ้ะ
FC นะครับรถมือ2 SCC Motor สระแก้วนะครับกับเรา2คนจ่าเข้มน้องนัทสึครับเอารถยอดฮิตยอดนิยมนะฮะ
จ้ะ ครับผม จ้ะ
ซ่อมง่ายขายง่ายอะไรหาง่าย
จ้ะ จ้ะ
ทุกอย่างง่ายหมดนะครับ
เอาง่ายๆคือเจ้าได้ไปเจ้ามีความสุขเราก็
จ้ะ
happy
happy ทั้งสองฝ่ายนะครับกับคันนี้เลยจ้ะน้องนัทสึจ้า
ครับผม Toyota Revo 2.4J พัดปี 2016 ครับผม
จ้ะวันนี้เปิดราคาขายเท่าไหร่จ้ะ
จ้ะ 480,000 บาท
โอ้400,000 บาทจ้ะ
ถูกนะ
ออกรถกับเรานะฮะใช้เงินออกรถเพียงแค่
0 บาทจ้ะพี่จ๋า
แล้วก็วันนี้โบกเลยครับนะโปรดอกเบี้ย
โปรช่วยผ่อน
0%
12 เดือน
นะครับปีนี้ทั้งปีนะไปผ่อนเพียงแค่
6,100 บาท
หลังจากนั้นล่ะ
ก็ค่อยไปผ่อนราคาเต็มตลอดสัญญาอยู่ที่
จ้ะ
9,600 บาท
โอ้โหนะก็เอาโปรนี้ไปเลยนะครับผมแล้วก็อยากได้ก็มานะ
จ้ะ เอ้ยผ่อนแพงเอาผ่อนแพงก็ซื้อโซติล่ะ
ไอ้ยังก็ ดาวหลายๆไหม ดาวหลายๆก็ได้
ซื้อสดก็ได้
ดาวดีกว่าซื้อสดเลยปะ
ซื้อสดก็ได้
ขายปะ
ขาย
ผ่อนขายปะ
ผ่อนก็ขาย
ขอแต่เจ้ามีเงินนะครับ
ขอแกมีใจก็ตามมา
นะครับบางคนพี่ผมจะซื้อสดเนี่ยทำยังไงจอง
ไม่ยาก
5,000มาโอนมาเดี๋ยวเราเอารถไปส่งนะครับ
โอนมาโอนมา จัดให้จัดให้
วันที่ได้รับรถค่อยจ่ายส่วนที่เหลือ ไม่ต้องจ่ายวันนี้นะครับนะเพราะมันเยอะนะครับ
ไม่ต้องจ่ายวันนี้ จ้ะ
นะจะได้วางใจกันมัดจำมาจัดให้นะครับ
ใช่ ครับผม
จัดไฟแนนซ์ก็500 สดก็5,000หรือว่าอยากจะมาจ่ายที่ร้านก็มาได้
จ้า จ้ะ
แล้วแต่เลยนะ
หรือจะมาจัดกับเราก็ได้
จัดเลย
จัดตักจัดเต็ม
จัด
โอเค
โอ้มารีโว่ครับคันนี้เป็นตัว
ครับผม
J plus นะครับ
เจพัด
รองจากตัว E นะครับแต่สูงกว่าตัว J อ้าว E ยังล่ะ
ก็งงเหมือนกัน
ผมก็งงครับนะไม่รู้ว่าโตต้าก็ทำมาแบบนี้
แล้วแต่ชอบ
ก็ขายแบบนี้จ้ะนะครับคันนี้มีกระจังหน้าโครเมียมมาให้
โครเมียม
รอไหม
รอดิ
เปลี่ยนได้ไหม
เปลี่ยนได้
<laughs> ได้เลย
เปลี่ยนได้ถ้าอยากเปลี่ยน
<laughs>
แต่เปลี่ยนเองนะไม่ติดไม่เปลี่ยนให้
ก็คือถ้าลูกค้าอยากแต่งลูกค้าไปหาตามใจชอบเลยแต่ส่วนใหญ่เขาไม่เปลี่ยนนะ
เมียน จ้ะ
ก็ใช้อย่างนี้เลยนะ
ก็มันหล่อแล้วอะ
ครับนี่ไฟหน้าทั่วๆครับเขาเรียกหน้าหมู
หน้าหมูแต่ไฟใส่กิ๊บเลย
ตัดหมอกไม่มี
ไม่มี
แล้วคันนี้จัดเป็นแม็ก T37 นะครับนะทีมช่างของเราจัดให้เรียบร้อยนะครับแต่เกิดว่า
แม็กรอ
ไม่ถูกใจนะครับไม่พอใจต้องการเปลี่ยนลายนะครับเรามีให้เปลี่ยนอยู่4ลาย
จ้ะ สี่ลาย
นะครับไม่ว่าจะเป็น T37
ฟรี
RPF1
ฟรีครับผม
RE30 CE8
ฟรี ฟรี
หรือว่าใครที่แบบว่าพี่ผมอยากรถได้รถแบบไปใช้งาน
จ้ะ จ้ะ
เอาเป็นล้อเดิมได้ไหม
ได้
มีไหม
มี
เปลี่ยนฟรีล้อเดิม
เปลี่ยนฟรี
เดี๋ยวมีราคาพิเศษให้ด้วย
หรือว่ ไลน์น้องนัดก็ได้
ลายเลย
ไลน์ไง
ลายเอาเบอร์ไลน์เบอร์
ทักแชทมาหาเลยถ้ามีใจอ่ะ
เลย มีใจก็ตามมาตอนนี้ผัวมาก็ตามใจแก้ว
จ้า
กระจกมองข้างเป็นโครเมียม
โครเมียม
นะครับมีไฟเลี้ยวในตัว
ครับผม
นะครับถ้าเป็นธรรมดาจะไม่มี
ไม่มี
โอเคน้องนัทพาดูภายในหน่อยจ้ะ นะครับทำไมมันอย่างนี้เข้าใหม่ใช่ไหม
เคอะมากเคอะมาก
คือมากเละมาก
เคอะมากรถเข้าใหม่ครับผม เดี๋ยว ชิ้นเดียวติดเลยนะ เลขไมล์นะคะ
ครับ
140,000 กิโลเด้อ
โอ้โห
นะคะภายในมีหน้าจอให้นะคะเกียร์ดูแม็ก5
ครับ
speed นะคะพวงมาลัย
จ้ะ
มีปุ่ม eco ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะพวงมาลัยนะคะมีแอร์แบ็กกระจกปรับข้างกระจกมองข้าง
นี่
ไฟฟ้าทั้งระบบ
ไฟฟ้าครับนะพับได้ไหมเปิดกุญแจเปิดได้เปิดได้เปิดได้
ได้แต่ว่าไม่ ได้ตัดรถไง
ฟังก์ชันไม่ต้องเปิดได้มา นี่เป็นไงเจพัดนะครับกระจกมองข้างพับได้นะครับนี่ครับ
แต่ว่าเครื่องเดิมๆนะ
นี่แล้วก็คันนี้นะครับแคปเปิดได้นะครับน็อตซอกประตูเดิมๆโรงงานต้องแบบนี้นะฮะนะครับแล้วก็ดูนี่ตะเข็บประตูก่อนเป็นไงโอ้โหเม็ดอาร์คคมชัดเจนรถบอดี้เดิมครับแคปเปิดได้ลงสบายแน่นอนนะฮะจัดไปคันนี้นะฮะ
เบาะเป็นเบาะผ้านะ จ้ะ
นี่คันนี้นะครับยังไม่โหลดนะโคตรสูงเลยครับช่างแต่งไม่ทันเอาแค่นี้ก่อน
โอ้ขนาดยังไม่แต่งยังหล่ออ่ะ
งานเยอะบอกช่างเอามารีวิวก่อนเดี๋ยวค่อยไปแต่งเพิ่ม
ครับผม จ้ะ
นะครับนี่ไฟท้ายเดิมๆแบบนี้จ้ะนะฮะแม็กก็เป็นสวยๆของใหม่เด้อเป็นของเก่านะ
แต่รอบตัวรถเดิมๆนะ
ดูฝั่งซ้ายบ้าง
ดูนะคะเบาะขาดอันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนให้นะคะ
จ้ะ
น็อตประตูเดิมๆน็อตไม่มีแกะมานะคะ
ครับผม
ไอ้เบิ้งเม็ด
นี่อ่ะ
โอ้โห
ตะเกียบประตูเป็นไง
เม็ดอาร์แบบคือไม่เคยมีถลอกหรือว่ามีแผลเป็นไม่มีแผลเป็นเลย
โอ้โห จ้ะ นี่ซอกประตูดูก่อนแม่มีแกะเปล่าไม่มีใช่ไหม
ไม่มีแล้วรอบตัวรถภายในคือใหม่มาก
เดิมเลย โอ้โห
เท่ไม่ได้ความ
ไป นะครับ
ไม่ได้ทำความสะอาด
จวดจ้าดจวดจ้าดกันเลยทีเดียวคันนี้นะครับมาดูห้องเครื่อง
จวดจัดฟาดพวงเลยพี่น้อง
โอ้โหนี่บอกเลยฮะคันนี้เครื่องเดิมๆอีกแล้วนะฮะเดิมโรงงานนะครับทุกอย่างครับยกเว้นล้อเครื่องก็นิ่งนะคันนี้ไมล์อะไรแสนโลไหม
จ้ะ 140,000
140,000นะครับ
รถใช้งาน
เบรก ABS นะฮะน็อตไม่มีการแกะไม่มีการขยับนะครับทุกอย่างเดิมหมดเลยนะครับแผ่นเพจดูเลยน้องนะจ๋าเดิมไหม
มาดูนะคะมีแผ่นเพจให้นะคะ
ครับ
ฝั่งข้างในเนี่ยไม่มีชนหนักมาเลยนะคะตัวรถเดิมๆ
โอ้นี่สติ๊กเกอร์อยู่นะก็คือคันนี้เป็นรถเดิมนะครับก็เน้นใช้งานนะครับแต่ถ้าใครบอกว่าพี่ผมนะฮะอยากเปลี่ยนเป็นล้อเดิมนะครับไม่ชอบล้อแต่งจัดให้ได้อยู่แล้วครับ FC เราไม่ยากนะครับนะไม่เคยขัดนะครับ
จัดให้ตลอดครับผม จ้ะ จัดให้ตลอด
เขาโทรมาก็โอนตลอดนะฮะ <laughs> ใช่ไหมอะไร
ใช่ใช่
ใช่อะไรใช่อะไร
ก็ใช่ไง
ใช่ไหม
ใช่
ทำไงทีนี้
ก็ต้องจองอ่ะ
จอไงครับโอ้โหจะรอเลยนะครับผมพี่น้องจ๋า
จ้ะ
กับคันนี้เลยจ้าน้องนัทเซอร์
โตโยต้ารีโว่ 2.4J พัดปี 2016 ครับผม
จ้ะเปิดราคาขายเท่าไหร่ครับผม
480,000 บาทจ้า
ออกรถกี่บาทจ้ะ
0 บาท
12 เดือนแรกนะครับหรือว่า1 ปีนะฮะรับดอกเบี้ย 0% จ้ะ
ใช่ 12 เดือน
เอาไปผ่อนเพียงแค่
6,100 บาท
6,100นะ
ตั้งหลักตั้งตัวไปก่อน
ได้ดอกเบี้ย 0% 12 เดือน
1 ปี 12 เดือน
เราช่วยผ่อนอีก12 เดือน
12 เดือน
แพ็คคู่ไปเลย
แพ็คคู่ไปเลย
สมัยก่อนเอา6วันนี้12ไปเลย
12 เดือนไปเลย
จัดหนักจัดเต็มนะครับแล้วก็ปีหน้าฟ้าใหม่นะค่อยจ่ายราคาเต็มอยู่ที่
ครับผม 9,600 บาทครับผม
โอ้โหนะฮะพร้อมบัตรน้ำมันอีก
1,000 บาทจ้า
นะ ช่วยผ่อนแล้วดอกเบี้ยให้แล้วให้น้ำมันอีก
ให้น้ำมันอีก
ใจดีหลายขนาดนะครับ
ก็คือว่าเจ้านะผิดหวังจากตรงไหนมาหาเรา
มา
เดี๋ยวเราช่วยดัน
เดี๋ยวพาไปถึงฝั่งฝัน
อย่างนี้เลย
<laughs> ถึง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 
ชอบดัน
นะครับแล้วก็นะสิทธิพิเศษเลยครับ
จ้า
ใครที่จองผ่านทางออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับผม
Facebook TikTok YouTube
จ้า
ดูอะไรมาก็ได้นะฮะที่ผ่านทางออนไลน์นะครับรับสิทธิพิเศษไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าจัดให้ค่าโอนให้ภาษีให้ประกันให้แม็กใหม่ให้ยางใหม่ให้ถ่ายน้ำมันเครื่องให้ถ่ายกองเครื่องให้ถ่ายของเหลวให้ติดฟิล์มให้ประดับยนต์ให้ส่งรถให้
ครับผม ฟรี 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 ฟรีจ้า ให้ฟรี ก็ฟรี ฟรี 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 ฟรี
ทำสัญญาถึงหน้าบ้านให้รับประกันหลังการขาย
ฟรีจ้า1ปีเต็ม
ดับเบิลสมาร์ท
1ปีเต็ม
จองวันนี้รุ้นจับแจก
มอเตอร์ไซค์ฟรี1คันจ้า
<laughs> อลังการ
ลำแล้วอ่ะลำ
อลังการเอ้า
คือลำถวายไงแบบเผื่อเขาจะมาซื้อกับเรา
จ้า ลำเลย ฝาก FC พี่น้องหน่อยน้องนัทจ๋า
โอเคฝาก FC ที่รับชมอยู่ทางบ้านใครสนใจอยากจะซื้อจะจองนะคะคันนี้ทาง
ครับ
Facebook ลิงก์ไลน์และเบอร์โทรของจ่าเข้มจะปักหมุดอยู่ด้านบน
จ้า ครับผม
ลิงก์ไลน์ของน้องนัทก็ปักหมุดอยู่ด้านบนเช่นกันเลือกทักและโทรหาพวกเราได้เลยและก็ส่วนทาง
จ้า ครับผม
YouTube ลิงก์ไลน์เบอร์โทรจ่าเข้มน้องนัทอยู่ด้านล่างกะโทรหาเฮานี่เลย
ได้จ้าจัดให้แล้ว
ขอร้อง ดึกดึกเดือนเดือนเที่ยงคืน
โทรมา
ช่วยเก็บความสงสัยของคุณเราโทรกลับมาตอนกลางวัน
เดี๋ยว โทรมา
โท
โทรมาก่อนเดี๋ยวเราโทรกลับ
รหาจ่าก็ได้เอา
มาจัดไปครับผมนะแล้วก็ช่องทางการติดต่อใหม่ของเรา
มา จ้ะ โอ้โหช่องน้องใหม่ไฟแรงนะคะ
มาแรงครับ
แนะนำเลย TikTok นะคะ
อะไร
SCC Motor SK
อะไรอีก
จ่าเข้มนัสึจำชื่อไม่ได้
เยอะมากเลยจ่าเข้มนัดสื่อจ่าเข้มรถซิ่ง
เยอะมาก จ้ะ
นะทักเข้ามา
ทักเข้ามาหาเรา
แล้วครับแล้วก็ไม่ต้องสงสัยว่าร้านเดียวกันไหม <laughs> ร้านเดียวกัน
ร้านเดียวกันคนลงคลิปคนเดียวกันคนตอบคอมเมนต์คนเดียวกันแต่ว่าอย่าเพิ่มช่องทางเฉยๆกิ้งก้างมา
<laughs> จ้าอยากได้ โทรมา จัดให้แล้วรถแน่นอนแก้ว
แก้ว